สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาบน้ำแล้วเหรอจ๊ะ อาบน้ำแล้วเหรอจ๊ะ หนู แก้วชมสวน แก้วชมสวน แตกแล้วจ้ะ เอียงนิดๆ จะแตกตามกิ่ง นี่ เอียง นี่ค่ะ เด็ดทิ้งเลย เด็ดทิ้ง แตกตามกิ่ง พริก มีอะไรเกิดในนี้เยอะแยะ เขาก็อยากเกิด แก้วชมสวน จ๋า แก้วโต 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 แก้วจ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แก้วโต love love Matza kl